เรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมนายสุพนั์มีนชัยนันผู้แทนรัษฎรกรุงเทพมหานครบางเขนจตุจกักรหลักสี่จะพักเก้าไกรครับผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายยตีแต่งตั้งกรรมการวิสามันพิจารณาการแก้ไขปัญหาการจ้างงานการเพิ่มทักษะแรงงานและการจัดตั้งสภาแรงงานจังหวัดครับ ท่านประธานครับเช่นเดียวกับเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายไปส่วนตัวผมสนับสนุนทั้งการเพิ่มสิทธิ์ให้กับพี่น้องแรงงานและการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำครับเพราะปัจจุบันนี้ค่าของชีพสูงมากรายได้ไม่พอกับรายจ่ายแต่ในขณะเดียวกันผมก็ไม่อยากให้แรงงานเหล่านี้หยุดอยู่แค่ค่าแรงขั้นต่ำผมอยากให้แรงงานเหล่านี้มีรายได้มากกว่าน,นี้เรียกเงินได้มากกว่าน,นี้ครับท่านประธานการที่มีแรงงานจํานวนมากและยังคงได้รับค่าแรงขั้นต่ําอยู่คือความล้มเหลวของรัฐบาลในการยกระดับแรงงานครับ ในมิติของตลาดแรงงานเสรีฝั่งนายจ้างเองก็อยากได้แรงงานที่มีคุณภาพสามารถสร้างเงินสร้างกําไรให้กับเขาได้คงไม่มีใครอยากเสียแรงงานเหล่านี้ไปและในขณะเดียวกันในฝั่งของแรงงานก็ในในฝั่งของแรงงานเองถ้าเกิดมีทักษะที่ดีตอบโจทย์สามารถสร้างเงินสไร้างรายได้สร้างกําไรให้ธุรกิจได้แรงงานเหล่านี้จะสามารถต่อรองและเรียกร้องค่าจ้างที่สูงขึ้นได้ถ้านายจ้างไม่จ้างแรงงานก็สามารถมีทางเลือกอื่นไปทํางานที่อื่นหรือแม้กระทั่งไปทํางานที่ต่างประเทศได้ เพราะฉะนั้นคำถามจริงๆแล้วของวันนี้ก็คือเราจะพัฒนาฝีมือแรงงานและสร้างแรงงานที่มีคุณภาพและเป็นที่ต้องการของตลาดจนมีอำนาจต่อรองอำนาจในการเรียกร้องเงินเดือนที่สูงขึ้นได้ด้วยตนเองโดยที่ต้องไม่ต้องถูกบีบค่าจ้างได้อย่างไรคำตอบครับคือการศึกษาท่านประธานครับการเตรียมตัวและการสร้างคนคนหนึ่งเพื่อที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานสิ่งที่เราลงทั้งเงินและลงทั้งเวลาไปมากที่สุด คือกับการศึกษาบางคนเราใช้เวลาฝึกฝนและเวลาเรียน10ถึง20ปีเสียเงินเป็นล้านแต่กลับจบมาไม่สามารถตอบโจกตลาดได้หางานไม่ได้หรือหาได้แต่ไรายได้ก็ไม่พอหรือเรียกค่าตัวไม่ได้สิ่งที่เราต้องโทษไม่ใช่โทษแค่กระทรวงแรงงานนะครับ ต้องโทษทั้งกระทรวงศึกษาและกระทรวงอว l w ์โดยเช่นเดียวกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งครับทั้งการปฏิวัติอุตสาหกรรมทั้งโลกาภิวัตน์ globalization ทั้ง Technology disruption หรือการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีรวมถึง AI และก Chat ็ ChatGPT แต่ปัญหาของเราคือระบบการศึกษาที่ไม่สามารถปรับตัวให้ก้าวหน้าได้ทันกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นและการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ เราไม่ได้ปรับปรุงระบบการศึกษาและหลักสูตรการศึกษามานานปัญหาก็เลยถูกสะท้อนด้วยอัตราการว่างงานของคนจบใหม่ที่สูงขึ้นเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปด้วยครับและกระทั่งอีกอันนึงครับแม้กระทั่งผลคะแนนของปีซาับปี2018ที่วัดความสามารถด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และก็ความสามารถในการอ่านประเทศไทยอยู่อันดับที่66จาก78ประเทศที่มีการสอบวัดการศึกษาที่ไม่ตรงปกและไม่เท่าทัน โลกยุคใหม่ทําให้ไม่สามารถสร้างแรงงานและเยาวชนที่มีทักษะตรงกับความต้องการของอุตสาหกรรมในปัจจุบันได้รวมถึงไม่สามารถรองรับการพัฒนาและการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆในอนาคตได้เป็นหนึ่งในอุปสรรคที่ทําให้ไทยไม่ไม,ไม,ไม่ไม่น่าดึงดูดเพียงพอในการลงทุนสําหรับหล,บหลายๆบริษัทที่จะเข้ามาลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเทคโนโลยีและด้านวิศวกรรมสิ่งเหล่านี้ต้องแก้ปัญหาด้วยการปฏิรูปการศึกษาครับสไลด์ถัดไปครับ กราฟนะครับมี6สิ่งที่ผมอยากนําเสนอครับเพื่อแทรกเข้าไปในโครงสร้างของการศึกษาเดิมนะครับสไลด์ถัดไปเลยครับข้อแรกนะครับคือเรื่องของ2 1 s t century s k i l l ครับหรือทักษะในศตวรรษที่21คือเรื่องของความคิดสร้างสารรค์ความสามารถในการเข้าใจเทคโนโลยีความคิดวิเคราะห์ในการแก้ปัญหาการสื่อสารความเป็นผู้นาและโดยเฉพาะยิ่งทักษะชีวิตทั้งเรื่องของการเงินเบื้องต้นบัญชีเบื้องต้นกฎหมายเบื้องต้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอในอนาคตทางนั้นครับ สองครับคือการทำ career t r i a l ครับก็คือการให้เราได้ลองให้ผู้เรียนได้ลองเรียนรู้และสัมผัสกับอาชีพที่หลากหลายขึ้นจริงในระหว่างที่เราเรียนศึกษาอยู่ในช่วงมัธยมนี่แหละ mm. เพื่อค้นหาตัวเองเพื่อดูว่าตัวเองจะเลือกแนวทางหรืออาชีพไหนในอนาคตหรือจะไปทั้งสายสามาัญหรือจะไปในสายของอาชีวะเรื่องที่3ครับคือการฝึกงานในช่วงมหาวิทยาลัยและช่วงอาชีวะนี่แหละต้องฝึกจริงๆครับ จบมาแล้วคุณต้องมีทักษะพร้อมทํางานไม่ใช่แค่ถ่ายเอกสารไม่ใช่การเสิร์ฟกาแฟเชื่อไหมครับท่านประธานครับในกระทรวงของประเทศไทยนี่แหละครับเด็กนักศึกษาที่เข้าไปฝึกงานณเวลานี้ให้เขาเสิร์ฟกาแฟอยู่เลยครับนี่ในกระทรวงของประเทศไทยนะครับไม่ใช่ที่ไหนไกล เรื่องที่ส่ครับสไลด์ถัดไปครับคือการทำ skill mapping ครับ skill mapping คืออะไรคือการ match มาน a ของตลาดกับทักษะของแรงงานให้ตรงกันครับนี่คือการปรับหลักสูตรในการเอาความต้องการจริงของตลาดความต้องการจริงของธุรกิจในอุตสาหกรรมต่างๆมาปรับและ match เข้ากับหลักสูตรเพื่อที่รู้ว่าอาชีพไหนเราต้องการคนแบบไหนเข้าไปอยู่ในระบบวิชาไหนทักษะไหนสําคัญและต้องใช้จริงในอนาคตคุณก็เรียนอันไหนที่ไม่ใช้คุณก็ตัดทิ้ง ห้าครับคือเรื่องของ life long learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่เพื่อสมาชิกเคยได้พูดไปแล้วและหกนะครับคือการสร้างเรื่องของกริดและก็โกรธ t h m i n d s ครับการสร้างกริด m i n ์ s e t คืออะไรคือการสร้างให้เราเชื่อว่าเราเป็นได้ทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเราไม่ยอมแพ้ถ้าเรามีความเพียรมีความพยายามมากพอส่วน growth mindset คือความคิดที่เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้เราเราต้องมีความคิดที่อยากจะเติบโต ไปได้ไกลกว่านี้และพร้อมที่จะเรียนรู้มากกว่านี้ครับมาเซตเหล่านี้จะเป็นตัวหล่อหลอมเพื่อสร้างแรงงานที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้คือเรื่องสําคัญของระบบการศึกษายุคใหม่ครับเพื่อปรับตัวและสร้างการแรงงานใหม่เพื่อสร้างแรงงานใหม่ๆให้ตอบโจทย์และเท่าัทกางก,การเปลี่ยนแปลงและบริบทของโลกยุคใหม่ท้ายนี้ครับท่านประธานครับก่อนจบการอภิรายผมมีเรื่องด่วนเรื่องดึง,งที่อยากจะฝากเพื่อนสมาชิกในสภาน,าน,นี้ช่วยกันติดตามด้วยครับคือเรื่องของการเข้าถึงเงินกู้ยืมกยศครับ ผมติดตามเรื่องนี้มาสักพักแล้วและเพิ่งได้รับหนังสือชี้แจงกลับมาจากผู้จัดก,การกองคุณกยศลงวันที่17ตุลาคมหรือ2วันที่ผ่านมามีผู้ก่อกู้ยืมทั้งหมด770,000คนได้ได้รับอนุมัติแล้ว97%หรือ750,000คนแต่รู้ไหมครับ ที่อนุมัติแล้วและมีการโอนเงินจริงๆจ,จ,จากกยศเนี่ยมีเพียงแค่68%หรือ5 2 0 0 0 0คนเท่านั้นแปลว่าอีก2,03,000 0คนกำลังรองเงินอยู่และทั้งที่เปิดเทอมก็เปิดไปเรียบร้อยแล้วและค่าเทอมต้องจ่ายแล้วคนเหล่านี้ต้องกู้ยืมเงินจากที่อื่นมาก่อนเป็นหนี้นอกระบบเพื่อจ่ายในระหว่างที่กำลังรองเงินจากกยศนี่แหละครับ หลายครั้งจะทําให้เกิดปัญหาการตกหล่นทางการศึกษาก็คือการเข้าไม่ถึงเงินทุนในการที่จะเข้าไปเรียนในการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยในการจ่ายค่าการศึกษาทําให้เสียโอกาสในการพัฒนาตนเองและสุดท้ายก็จะตามมาด้วยรายได้ที่น้อยลงครับเรื่องนี้ใหญ่มากยังไงผมก็อยากจะขอฝากท่านประธานนะครับไปยังรัฐบาลแล้วก็ฝากขอฝากเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับในการช่วยติดตามเรื่องนี้นะครับและเร่งหน่วยงานให้รีบจัดก,การแทนพวกเราโดยด่วนนะครับขอบคุณครับ